ฮักแพงโอ้ยฮ้อน
กล้วยอะไร แม่ไม่ได้เอากล้วย
ฮ้อนหลาย ไม่ยอมกินข้าวไปเจ้า
กินแล้วจ้านี่พวกต้องพากันเมียนมาหันกันไม่กันไง
บ่ ฮ้อนเอ้า
แต่ละกระดาษ
ข้อยไปอัน <coughs> ขาย บัตรอันนั้นมาบัตรสอยดาว
ไอ โอ้อยู่อยู่ในวัด
อ้าชุดใหม่ไปคือสวยแท้
พี่เปารู้บอว่าหนูอ่ะจัดได้เตียงค่ะ
โอ้ย เอาไปในบัดนี้
เอาบริจาคต่อเลยค่ะ
บริจาควัดแล้วค่ะ
โอ้คือบ่เอาแบกใส่รถไปนำรถ
คนบ่มีหมองนางแล้วค่ะ เอาเอาเตียงตั้งไว้ในรถแล้วก็ให้คนนั่งเตียง
เอาเทิร์นใส่หลังคาแหม เทิร์นใส่หลังคารถตู้
<laughs> บอกค่ะ
เตียงเขานี่บ่ตะแคร่เขานี่ติ
แมนเตียงน้อยพอดีเลย
เออเตียงไม้ไผ่อ่ะ
แมนให้เพื่อนซะ พี่เป่ากินบ่
หือ
แก้ง่วง กินหลายหลายเสียวฟันแหม
ให้ให้ได้ได้เนี่ยได้นอนบ่
ทั้งบักม่วงทั้งอันกล้วยนะ
นอน
พี่เปากินขอไปค่ะ
บ่ฟ้าวเข้ามาแต่งหน้าไปขายอันนั้นช่วยเพิ่น ทันได้เฮ็ดอิหยัง
เอาบ่ค่าเหนียวกิน
ข้อยบ่ทันได้อยากข้อยสิทอดทอดดึกดึก
พากันสดอันนั้น
หนูเพิ่งมาแต่ไปเรียน
ฮอนแซ่บๆ
ก็สิชอบก็สิอยากตอนดึกดึก
รามาค่ะ
บ่ได้สาวมันมา เสร็จหน้าค่ะพี่พี่ไอแล้วมาหาแล้วเมื่อกี้
เอ้าเขาบ่มี sound check บ่ ไม่มี sound check เหรอวันนี้
อ๋อวันนี้ร้องสามเพลง
หือ
ไม่ร้องสามเพลงค่ะ
มันร้องหลายเพลงแท้
เพราะว่าโซเฟียบอยู่ค่ะ
อืม โซเฟียบ่มาติมื้อนี้
แม่นค่ะ
ฝรั่งน้อยบ่มาพี่น้อง
คิดฮอดเลย
เนาะ บ่มาก็คิดฮอดเสียงแจ้วๆๆ
ลมพัดตีตีตะละลิละลินติน
เพลงผู้ใดเพลงไมค์สุรีติ อิหยังเกาะอิหยังเกาะหินสามวาฬติ
แม่นค่ะ
อย่าสามแต่หินเด้ออ้าย อย่าสามแต่หินเด้ออ้าย อิหยังเกาะสามสี่สี่ ลมพัดวีวี <laughs> ลิลิดลิด
ตะละลิละลินติน ตินตีตะละลิละลินติน
ลิ้นตีลิ้นตีลิ้นตินลิ้นตีตี โอ้ยจักอิหยังดอกเนาะ ยังเซ็ตหน้าไว้ถ่ายพี่ไอ้บ่
แม่นค่ะ
บ่ได้มาแต่งให้พี่ไอ้
พี่ไอกับพี่แบงค์เหมือนเดิมค่ะ
แต่งเองบ่ได้ติ
แต่งเองได้ค่ะ
มันสิคือลิง
อืม
ซื้อส่งมาใหม่เดะนี่ ลาซาด้า
แบบเทรนเทรนแต่งตัวพี่เป่าแบบสุดยอดเลยค่ะ
เอาแล้วแต่มือเนาะ
แต่ละสุด
ต้องใส่คือพร้อมเด้ใส่บ่คือก็บ่กล้าใส่เดะ มันแล้วแต่คนที่ว่าว่าซื้อมาแล้วผู้ใดใส่ก็ได้เดะ บางคนก็เหมาะกับสูทผ้าไหมบางคนก็เหมาะสูทหล่อบางคนก็เหมาะกับแฟชั่น เบิ่งขอเบิ่งกระจกแหน่หน้าหยือบ่
กระจกยี่สิบบาท
แต่งหน้าขึ้นนะเราน่ะขึ้นมะพร้าว
อุ้ย
ว่างไหนอีหลามิกแดน
แม่อยาสิเว้าหลายเดี๋ยวหนูก็หลง
ต่อจะไปเรียนรำมัน
ก็ไปเอามาอีกแล้วเหรอคะคุณแม่
มันแซ่บ
โอ้
เออทั้งกินทั้งห่อเนาะ
ใส่หนูซิมหน่อย
ทั้งกินทั้งห่อเนาะมีอาการเปล่า
คำเดียวก็พอหนูบอพ่อเบิร์หนูจะกินเบิร์
บ่ข่อยบ่กินอะไรได้ข่อยก็มาห่อไปได้ดิ
เอาตุนไว้
ถ้างั้นขอสักก่อนนะคะพรุ่งนี้จะกินกับกาแฟ
นี่เด้
ยามอยากก็กินมาติ
ไว้ช่วงนี้กำลังทำน้ำหนักให้ขึ้น
โอ้ยอีหยังอยากอ้วนมาดิเงืดหลาย
ยี่นี่ได้เป่าพี่กันอยากอ้วน
บัดข่อยดอกคุ้มว่าซั่น
แม่อยากอ้วนเนี่ยว่าบ่เคยอ้วน
ตะกี้ข่อยก็อยากอ้วนคือกันพอบัดนี้คอข่อยเออมักขึ้นแม่นบ่ข่อยก็
อยู่บ้านก็มีคนว่านะนะดิฉันไม่ค่อย
บัดนี้อยากลดก็ลดลดบ่ได้เดะบัด
กางเกงนี่ใส่ เอส เอส อยู่
ฮะ
เขาบอกว่ายังอ้วนก็กินได้หลายพี่คะ
จะหนักปานใด
บ่เคยเกินสิบหกกิโลพี่คะ เดี๋ยวได้แล้วค่ะสิบแปด ไม่อ้วน
ข่อยนี่แปะเจ็ดสิบแล้ว
ความสูงไง ถ้าจอยมันก็คนป่วยพี่คะ
ป่วยปี
ถ้าอ้วนมันจะไม่เส้นเลือดพี่คะ
เพราะพี่บ่ พี่บ่เคยใส่อั่น บิ๊กอายจักเทื่อ ไปปูสาดไปปูสาดไว้ท่าเอื้อยว่าหั้นมีเขาเจ้ามาปูทับเสยเขาเจ้าคือว่าปูทับวะเขาเจ้าคือ
กินข้าวแซ่บจนสิบ่ตายดอก เราคือปึกนะ
บ่รู้จักความวะ อีหลีเราปูไว้จองเขียนชื่อไว้อย่างดีเดะ
ว่านี่แม่ทั้งนี้แม่
แล้วก็ปึก
ก็จะกูปืนเธอแล้วว่าสันแม่
บ่แม่นเขาเจ้าบ่รู้จักความอ้ายแบบเราปูไว้จั่งซี้นะ
มันคือแม่เป็นผู้ดับ
แม่น โทรสิบอกเอื้อยอยู่ว่าฟ้าวมาเด้อจ้าว่าสิ
อิ่มไปแม่
บอก
อะไรกันก็ไม่รู้ กินทั้งวันเลย
ยังไม่ใส่ฉันจอยนะ
เสด็จแม่เพคะ
ตะละลีละลิติด
ลินตีแต่ละลินติน
ติลินตีลิดติลิน
ลินตีแต่ละลิละลินติน
ตีตีแต่ละลีละลิติด
นวดนี่
ลินตีลินตีลินติน
เพลงอิหยังวะสิเป็นลินตีมีแต่ลินตี
เป็นดีเนาะ
เออ ยาสามแต่หินเด้อเอาสุดผู้ใดเอามาใหม่นั่นตัดมาใหม่เตะ
อ่ะ
ตัดมาส่งตะวันบางปิ้งพี่คะ
โอ้ยแม่เดี๋ยวหนูก็หลง
มันจะใส่เพิ่นอยู่ข้างมันจะใส่
แม่
ผู้ใดผู้ใดตัดให้
พ่ อยู่บางปิง
คือมีแต่ไข่มุกแท้
บ่ค่ะ
มาจากทะเลพี่คะ
เอามาติดให้ข่อยในใส่ตัวเสือตัวนี้ดิ
เรามาเรามาแต่ชลบุรีระยองอีหลี
ระยอง
ไข่มุกมาจากอันดามัน
แม่จะสิเว่าเลยเด้
โอ้ยบอกดีๆแน่ไม่ใช่กัน
แม่นอยู่หนูสิหลงดอกแม่
เป็นอีหลีนะแม่กว่า
ถ้าอยากหัวไหมถ้าถ้าเห็นเขาจะบอกอะไรถ้าเห็น
เอามาเป็นบทหมอลำเนาะบทโศก
ใส่แม่น้องเว่าแบบ เว่าแบบเศร้า
ไม่ใช่เวอร์มากัดกันแล้วแต่เขาบอกเขาว่าจ้างน้องไม่เวอร์มา
บทบทโศกบทโศก
อุ้งอิงอุ้งอิงบ่ทันได้มาเด้เพราะว่าถ่าย เอ็ม วี ยังบ่ทันแล้ว
ไอ้อยู่เดี๋ยวอยู่
บ่แม่นน้อง
อยู่ดอร์
เราสิแต่งตัวมาตะพุ่นเลยบ่
แม่น
แต่งงานแล้ว
บอดกันมากันวะ
แม่นมาพร้อมกัน
เออ
ถ่าย เอ็ม วีมันบ่แม่น
โอ้ยมาไทยอีมันอันใส่อย่างใกล้กล้องอ้ายแหละ
ๆมันไม่เห็นหรอก
บ่เห็นข้อยเสยขึ้นเทิงๆเห็นแต่หน้า
ใช่ใช่ค่ะพี่เปา
เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกเนี่ยจะได้รบกวนพี่เปาอีกแล้ว
ข้อยก็รู้ ข้อยก็รู้จักความอยู่เนาะอิหยังเกาะ
รบกวนพี่ วันที่ยี่สิบหกจะได้รบกวนพี่เปาอีกแล้ว
วันที่ยี่สิบหก
ค่ะ
โอเค
รบกวนอย่างแม่
ให้พี่ทำอะไรให้ไง
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ค่ะเจ้าให้
ขอขอรบกวนพี่เปาอีกแล้ว
ได้เลยยี่สิบหกวันอยู่ไหวเขาเล่นอยู่ไสวะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
บ้านน้องค่ะยูเค
บ่
บางอย่างยังไปฮะคนนอนฝันกันเลยดูอยู่
ไปไปอยู่น้ำมูหนูมาค่ะไปกินต้มไก่
น้ำว่าอาบ
แกงหน่อไม้
เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อนเด้อ
เอา อยู่ไปบ้าน
ค่ะ
แกงหน่อไม้ด้วยค่ะพี่เปา
โอ้ยเอาแกงหน่อไม้แซ่บ
หลายๆคนเยอะ
ผักขาสิบ่
แม่นะคะ
ดูและคืออยาก
เอาแตะเกาเนาะแกงหน่อไม้ใส่ผักขาเนาะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ผักขาใส่มดแดง
การแสดงไม่ได้ยัง
แม่นเนาะ
ก็สีแซ่บ
พี่เปาเบิ่งหนูอัน
มันว่า บ้านๆเราเนาะ
หนูเฮ็ดเลยมาหนูอันใส่บ่ได้
แล้วแต่นะคะว่าได้แต่งไงเฮ็ด
แล้วแต่บ่ได้แต่งว่าติ
ว่าได้แต่งเลยค่ะฉันจะสิเฮ็ดได้ค่ะ
แล้วแต่ด่าอีเจม
ฉันว่าได้มาก
แล้ว
ตัว
ได้ค่ะเรียบ
แล้วเวลาจะไปล้างออกจะล้างยังไงคะ
แล้วแต่เลย
แม่นบ่แม่
เธอทำเองนะคะ
แกะ
เวลาล้างดากก็สิบ่สวกดากติเนาะเป็นอีหลีเด้ซุมเฮ็ดเล็บยาวๆน่ะมันล้างดากล้างก้นได้ซิบรูดซิบไปรูดรูดยากติ
เห็นเนเห็นน้อง
นี่แหมเวลารูดซิบไปมันพากันรูดใช่ไหมมันต้องรูดยากให้ลำบากอีอีหนึ่งเนาะอีบีดเนาะไปเฮ็ดเฮ็ดเล็บสิล่ะเฮ็ดยาวๆเล็บยาวๆเลยปลายแหลมๆบัดนี้หนหวยซื้อเฮ็ดมามื้อเดียวเข้าห้องน้ำไปใส่หมู่รูดซิบให้
เออ มันยาวโหดดิเฮ็ดยาก
แม่น บัดนี้หนหวยหลายตัดทิ่มเลยเฮ็ดมาตั้งห้าหกร้อยจะได้เงินให้
แม่สายเสร็จแล้วพาไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
โอเคไปอ่ะเอาพี่เปาไปละเดี๋ยวไปเตรียมตัวแล้วพี่น้องอ่ะคลิปนี้ไปสักนี้ครับพอกัน
พี่เปาขอบคุณค่ะ
มาก